เฮ้ย ใช่ ใช่ครับ นั่นคือเสียงหัวเราะแห่งชัยชนะ เพราะเกมต่อไปที่เรากำลังจะเจอเป็นเกมที่เหลือจะเชื่อว่าเราที่เคยเล่นมา
กลัวกู
ถึงกับเกมตึงเลยเหรอเนี่ย เกมแรกของวันเมดยิ่งมาเมาอยู่
เก่งเก่งเกินเก่งเกินดีที่มี offlane อ่านเกมขาดมาช่วยอยู่โอ้ยอย่าโยนนะเว้ย
ใช่ เรามี
โยนโดนด่า
เอาเป็นตึงๆ เรือเมียสีแล้วค่ะ
เราอ่านเกมขาดมาไว้
Oh yeah.
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะพูด พูดแต่ครับกับผมเนี่ย
offlane
เดี๋ยวผมมันปิงอะ
บิ๊กหนึ่งเอ้ยไอ้พวกนี้ไม่ถือ ลำบากเพื่อนนะ
ลาก่อนก็ ชีวิตมันจบสิละ มันมากันทั้งทีม
เฮ้ย
<laughs> มันมากันทั้งทีม
โดนพัด
นครจะเกิดใน1 วิ
ไปโอ้ยเสียพริก
ไม่มี skill มีแต่ซีฟรีว่ะ
โอ้ยเสียพริก
ลาก่อนลาวิวนี่คือวันตายของเจ้า
เฮ้ยเช่นนี้ว่าโค เช่นนี้ว่าโคหนีดิตอนไรโก้ นครแม่งมาล่อกูแล้ว
แก๊กจับไว้
เฮ้ย ชิบหายแล้วครับหมู เฮ้ยกระสุนพระราชทาน โอ้ยชิตะโกง
ลาก่อนฟอเรนวันตายของเจ้าน่ะได้มาถึงแล้ว
何？
โอ้โหแต่ละตัว
<laughs> พิธีแห่งการยกย่อง
ไปโอ๊ตไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ล้างอาถรรพ์ให้ไอ้พวกนี้มันมีนิ้วมาโคด้วยปีศาจทั้งนั้นเลยกูอยู่ที่ไหนนะ
ตึงมากตึงกันโคตรอะ
ใช่ไม่รู้ทุกอย่างรู้กูจะทำอะไรไหมกูโดนโง่ๆไม่ก็ยังจะรู้ยิงโดนนี่
แกอีกแล้วเหรอฉันอะอยู่ทุกที่
ทำอะไรไม่ได้เลยเสีย เชื่อมาตัวกระโปง เขาไม่รู้ทุกอย่างว่าคุณจะทำอะไร อย่าก็อย่าเดินตามถ้าไม่จำเป็น โอเคครับครับ ทำเกมกูทำเกมกลับไปทำเกม อย่าให้ fighter เหนื่อยฟรี ผมฝ่าเบรกมาขนาดนี้อย่าโยนอย่าโยน
พี่ชายตึงมาก เวเตอร์โคตรตึง โอ๊ย
ขอเอ้ยปล่อยจะ take ดีไหมโก้เอาไงดีไม่ take ไม่ take ปล่อยพี่ชายเขารวย อยู่เฉย โอเคโอเคเว้ย ดันกลางไหมเอาไงดีดันกลางเลย มันต้องดันเปิด20 วิแต่ก็
วันตายมาหาแกแล้วอีคิกซี่ นายแน่ใจนะ
จำหลักการนั้นไม่ได้แล้ว สิ่งที่แฟดกล่าวมาว่าจะได้ฝั่งเว็บพอดีเป๊ะๆเฮ้ยแล้วทำไมไปฆ่าเมดน้องพวกเอาแค่นี้มันวะ
เพื่อนตึงมากก็
มันวาร์ปหนีโอลี่
เพื่อนโคตรตึง
นี่มันรู้ทุกอย่างเลยครับ
ทีมงานคุณภาพ
เออสวยครับพี่ทำดีครับผม
คุณภาพจัดเลย เดี๋ยวกับบี้ทำดีนะผมสุดยอด
กราบครับกราบกราบให้หมด โอ้ยอันนี้มาโคจัด
โคตรตึง
โอ้ยติดตันอะไรเยอะแยะวะ
ลูกแน่ใจแล้วเหรอ ครับพ่อผมแน่ใจแล้วครับ กูมาโยนค่ะไม่ได้ไปทำอะไรกูมาโยน
ตันหนักมากเมื่อกี้
ไปช่วยโยนอ่ะผมทำทำไมอ่ะไม่ตายด้วย
เฮ้ยตันอะไรมันเยอะแยะ กูตีไม่ได้
เมดโยนแล้ว เฮ้ย ไม่เราจะไม่คิดถึงวิธีการทำภารกิจอันทรงเกียรติ โอ้ยเหี้ยเสียงหลง สนุกไหนก็ได้โดนสตาร์ขอโทษครับ
เอาละพี่เอาละครับเพราะ carry กับ mage มันมึนแน่เลย เบนแบกไม่ไหวเอาเบนกับป่า
อะไร <laughs>
ลืมเพิ่มเลือดด้วยเฮ้ยสังเกตใครวะน่ะ
อุ๊ยชิบหาย โดนใบพอดีน้องเขาจะตาย อ๋อมีคนโดนลำ
ใช่สตาร์โคตรพ่อแม่เฮ้ยกูได้ป้อมเหรอโก้ เพื่อนยื้อให้แล้วต้องได้ป้อมนะเว้ย
เจอซิ คิดว่ารอดไหมบีหนึ่ง จะเหลือเหรอ ไม่ตายด้วยฮะ ลาวิวไม่ตาย ลาวิวโลนะก็น่าจะกำลังวับกลับ สวยก็สวยสวยได้อีกหนึ่ง
ไปอะไรไปอะไร
ลาวิวน่าจะ
ต่อไปเราวิวเราวิว
รีเลือดเสร็จแล้ว
มันจะยิง skill เว้ย
ลาวิวเองจ้า ไม่ใช่มา อ๋อ เอือ
เดี๋ยวไหวปะ
สามป้อมเย่แต่ซ้ายขวาน่ากลัวจัด ยิงดูโอ๊ย อยู่กับแก๊ก แตกหนึ่ง ว่าไงคนสวยทำอะไรไว้เหรอจ๊ะ เขาเปล่านะ แต่มึงทำกู เฮ้ยก็ skill อะดักอนาคตไม่ได้ว่ะเสียดายว่ะ ไม่นะเมื่อกี้ skill สอง stun ไม่โดนดักอนาคตไม่ได้
ตัวกระโปรงคือปะ
เฮ้ยก็ ฮารูดามีไหม
ฮารุกามิเยะอะไรยังไง
ไม่มีอะไร
ไม่เข้าใจโอ้
บอกไปเรื่อยใช่ไหมขวาเห็นปะเห็นขวาปะเห็นขวาว่าแบบคลิปอะ
โอ้ฮารุกามิ คอนไม่เห็นแล้วนะคอนไม่เห็นแล้ว นิ้วมาโคมันรู้ทุกอย่างมันรู้ทุกจุด คอนอ่ะมันไม่ปล่อยหรอก
โอเค
เว็บแค่นั้นละ เนี่ยนะมันขอเกมด้วยพวกเนี้ยรู้ มันรู้ทุกอย่างมันมาเบรกถึงที่ขนาดนี้อะไรมันไม่รู้อ่ะ
จริง มันล็อกคอเกมทุกอย่าง
มีแบบนิ้วมาโคเขาจะไม่รู้ แบบตาก็เห็นทุกอย่างแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมองเห็นหมด ดูดิเนี่ยเอาเราไม่รู้นะคอสอ่ะเอาเรา
โอ้ my god
แต่ไฟเตอร์แล้วก็แบบอ่านเกมขาดทุกอย่างทำไงดีวะ
มีแต่ตึงมีแต่เทพเจ้าแล้วไงวะวันเนี้ย
ไงดีวะโอ้ทำโดน เกมแบบเหมือนมึงแฮกแบบอะแต่พอจริงมันไม่ได้แฮกแต่มันรู้ทุกเกมทุกอย่างรู้ทุกเกม
ชิบหายละ โอ้ยแห้งปะเนี่ย
เกมมันนำหมดละ
ชิบหายแล้วก็ ชิปจริง วับคิวแล้ว
หายละ
ชิบหายแล้ว
เกิดทันเกิดทันเกิด แต่ดีว่า ไผ่ล้วงแล้วทีนี้ก็แค่ยากอ่ะ
อืม
ยากว่ะ เดี๋ยวมันตัวกระโปรงจริงก็เลิกเลิกจริงก็เลิกก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวว่า ภาระเพื่อนเพียวฟิตยังไม่ภาระขนาดนั้น เนี่ยเอ้ยได้เมียดมันแล้วคุ้มไหมไฟเตอร์ล่ะ
สวย
แครี่ยังอยู่โอ้โหดูดไม่โดน ที่พายเลยใครจะไปยื้อช่วยในนี้ไบโอจิ้มไปหนึ่งตัวจังหวะนี้นะคอโดดไป
แกเสร็จฉันแน่ ก็เข้ามาเลย
เราจะโดดไปทางซ้าย
Oh yeah.
โดดไปทางซ้ายโดดไปทางซ้ายแครี่มันแอบมุมอยู่
ชิบหายได้แค่ อุ้ยก็ผมเกือบตาย
แล้ว เฮ้ยโดดเบ้า ไปคีปไปที่คีปก็ไปที่คีปโดดไปที่คีป ไม่ตายไอ้ห่าเอ้ย
คนตายห่าหมดเลยกูทำอย่างไรดีคีย์บนก็จะเข้าขี่คีย์บนก่อนดีไหมถ้าผมแมปผมก็จะตาย ถ้าไปดูวับ
มีดูดเลือดด้วยปัญหา
โหไม่ดูดเลือดด้วยเอาจริงวะ
โอ้โห
ยังไงดีอะ ป้อมก็ไม่กล้าออกกูเดินเล่น
ไป
เชี่ยโอ้ยชิบหายแล้วไม่รู้
เอานาคอสให้ได้จบเลยเพื่อน
นาคอสให้ได้
ไปอีกระดับการก่อเกม เอาคนละครได้ใช่ไหม เฮ้ยเราจะเจ๊งกันก่อนไหมก่อนเจ้านะคตยังอยู่ยังอยู่
สวย
เหนียวเหนียวฮะเหนียว
ไม่ นาคอสตัวเดียวที่มันตึงตอนเนี้ยตัวอื่นไม่เท่าไหร่อะ
ตีกันก่อนไหม ตีกันก่อนไหมผมไม่อยากจะเสี่ยง
ตี้บอกคิตตี้
ช้าแล้วเพื่อนช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ